Afternoon student นะคะ วันนี้นะคะเป็นคาบประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เชอร์จะมาสอนเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ในสมัยสุโขทัยของเรานะคะ ในช่วงของเศรษฐกิจของเขานะคะ เขาจะทำการเกษตร ในการทำเกษตรมีอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้างในการทำเกษตร การทำนาใช่ไหมคะทำไร่ แล้วก็ทำสวนใช่ไหมคะ การเกษตรต่างๆ รวมไปถึงการหัตถกรรมใช่ไหมคะ เป็นต้น ซึ่งมันจะอยู่เป็นระบบเศรษฐกิจแบบ แบบแบบไหน ระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพนะคะ ระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพเป็นยังไง ระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพเป็นยังไงคะ เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีผู้คนใช่ไหมคะ ใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ซับซ้อน เช่น เช่นยังไง การเก็บของป่าใช่ไหมคะ ล่าสัตว์ เพาะปลูก ปลูกพืชใช่ไหมคะ เลี้ยงปลานะคะ ต่างๆ จับปลาเพื่อเป็นอาหารใช่ไหมคะ เพื่อมาบริโภคในครัวเรือน ซึ่งเขาไม่ได้ผลิตแบบจำหน่ายนะคะ เขาผลิตเพื่อบริโภคเพื่อดำรงอยู่เท่านั้นนะคะ เขาไม่ได้แบบจำหน่ายหรือว่าค้าขายนะคะ อันนี้คือระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพนะคะ ส่วนพัฒนาการด้านเศรษฐกิจทางด้านสุโขทัยนะคะ สมัยสุโขทัยก็จะประกอบไปด้วย ปัจจัยที่เอื้อต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะ อาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ลักษณะทางด้านเศรษฐกิจนะคะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ ปัจจัย ปัจจัยนะคะที่เอื้อต่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีปัจจัยประกอบไปด้วย ปัจจัยแรกก็คือการใช้ระบบชลประทาน ระบบชลประทานคืออะไร การใช้อะไรคะ การใช้อะไร ชลประทาน การใช้อะไร water น้ำใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการใช้น้ำใช่ไหมคะ สภาพพื้นที่ของสมัยสุโขทัยเขาบอกว่ามันเป็น มันจะไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ ฤดูแล้งมันจะมีน้ำน้อยนะคะ จึงจะมีการใช้เป็นระบบชลประทานนะคะ ก็คือการสร้างอะไร สร้างเขื่อนสร้างตะพังใช่ไหมคะ เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะคะ ในการเพาะปลูกหรือว่าบริโภคอุปโภคนะคะ ถัดมาปัจจัยถัดมาจะเป็นศูนย์กลางในการติดต่ กับดินแดนอื่นนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ซึ่งมันจะติดต่อผ่านทางแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ปิง วัง ยม น่าน ใช่ไหมคะ ซึ่งสมัยสุอันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ จะผ่านแค่สามสายก็คือปิง ยม แล้วก็น่านนะคะ ที่ใช้ในการติดต่อนะคะ ส่วนถัดมาจะเป็นนโยบายการยกเว้นการเก็บภาษีนะคะ ผ่านด่านที่เราเรียกว่าจังกอบ จังกอบมันจะเป็นภาษาของเอ้ยไม่ใช่ sorry อันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จังกอบมันจะเป็นภาษีนะคะ ชนิดหนึ่งที่เก็บจากผู้นำสัตว์แล้วก็สินค้าไปจำหน่ายนะคะที่ต่างๆ หรือว่ามันจะเป็นภาษีที่มันเก็บจากสัตว์ แล้วก็สินค้าที่นำเข้ามาขาย ก็คือนำออกแล้วก็นำเข้ามาขายนะคะ อันนี้จะเป็นจังกอบ ถัดมา อันเมื่อกี้เป็นปัจจัย ถัดมาจะเป็นลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ของอาณาจักรสุโขทัย ประกอบไปด้วยการเกษตรแล้วก็พาณิชยกรรมนะคะ การเกษตร หรือว่าเกษตรกรรมนะคะ เขาบอกว่ามันในสมัยสุโขทัยนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับอาชีพเกษตรกรรมใช่ไหมคะ ที่ทำไร่ทำสวนทำนาใช่ไหมคะ แต่จะต้องมีจัดระบบเพื่อกักเก็บระบบชลประทานเพื่อกักเก็บน้ำใช่ไหม เพราะว่าในหน้าแล้งอาณาจักรสุโขทัยจะมีน้ำน้อยนะคะ เขาก็เลยสร้างสระสร้างตะพังใช่ไหมคะ เพื่อกักเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการบริโภคอุปโภคหรือว่าการทำเกษตรนะคะ อันนี้คือเกษตรกรรม ส่วนพาณิชยกรรมก็จะมีอาชีพหนึ่งที่มันสำคัญของคนไทยก็คือการค้าขายใช่ไหมคะ ในสมัยนั้น ซึ่งมันจะมีตลาดการค้าขายนะคะ ใช้สำหรับชาวเมืองใต้นะคะ ซึ่งจะได้ซื้อขายสินค้า เขาจะเรียกว่าตลาดประสานนะคะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ สมัยสุโขทัย เขาบอกว่าตลาดประสานหรือว่าประสานน่ะ เขาบอกว่ามันเป็นคำศัพท์คำศัพท์นะคะ ที่มาจากภาษาบาซ่านะคะ ในภาษาเปอร์เซีย ซึ่งจะแปลว่าตลาดนั่นเองนะคะ อันสุดท้าย การหัตถกรรมนะคะ หัตถกรรม หัตถกรรมคืออะไร หัตถกรรมของสมัยสุโขทัยอย่างเช่น ถ้วยชามนะคะ ที่เขามาทำเป็นแจกันใช่ไหมคะ ตุ๊กตารูปแบบต่างๆ ผลิตใช่ไหมคะ ผลิตจากเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมคะ เครื่องสังคโลก มาผลิตเป็นถ้วยเป็นชามนะคะ เป็นแจกันในรูปต่างๆนะคะ เครื่องสังคโลกเขาบอกว่าคือเครื่อง ดินเผาชนิดเคลือบใช่ไหมคะ เนื้อละเอียดส่วนใหญ่จะมีน้ำตาล สีน้ำตาลใช่ไหมคะ สีน้ำตาลปนเหลืองนะคะ นี่คือเครื่องสังคโลก อีกอย่างหนึ่งคือเตาทุเรียน อันนี้นักเรียนใช้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ เตาทุเรียนเขาบอกว่าเป็นเตาสำหรับเผาเครื่องถ้วยชามนะคะ ต่างๆ หรือเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัยนะคะ มีใครมีคำถามไหมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพัฒนาการทางเศรษฐกิจของสมัยสุโขทัยนะคะ มีปัจจัยกับลักษณะทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ โอเค ใครมีคำถามไหม ไม่มี เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วจะให้ทำตอบคำถามนะคะ ท้ายหน่วยการเรียนรู้มีอยู่ห้าข้อนะคะ